11
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไปกู
There you are. It's time to play.
เฮ้ย เล่นอะไรอ่ะอ้อ
What the fuck do you want?
เอ้
It's not about
ยอยากจะกินต้มฟักอะไร
เขาเล่นอะไรกัน
It's about what he might be on the outside,
ไหนเขามีเรื่องอะไรกัน
but he still pays me good, huh?
เขาคุยกันเรื่องต้ม ฟัก
Fact is, he pays me really good to
ว่าอยากจะกินฟัก อะไร
อ๋อ
kill you. And I don't really like you.
อ๋อเราออกกำลัง กายแล้วก็มี
So it's a win for me.
เรื่องให้ดูด้วย
Yeah.
เอื้อ เอื้อ
ก็คือถ้าแบบ
I swear I'm gonna kill you.
ถ้าผมไม่ไปนี่ก็คือแบบโดนต่อยไปเรื่อยๆป่ะ
เอื้อ เออว่ะ
น่าดิ แป๊บนึงนะขอ
เอื้อ
Fuck you, Dragomir.
เออต้มฟัก ดูไอหมอนั่น ดูไอหมอนั่นครับดูไอหมอนั่นครับ ผม
Swear I'm gonna kill you.
ขออีกขอขอ ขออีก ขออีกหนึ่งอ่ะไม่ขึ้นแล้วไม่ไหวแล้ว